วันเวลาผันผ่านไป 40 กว่าปีแล้วนะ ที่ห้องสมุดเล็กๆแห่งนี้ ได้มีการผนึกกำลังกาย กำลังใจ กำลังสติปัญญา จนกลายเป็นสำนักวิทยาบริการมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ที่มีความเจริญก้าวหน้าในทุกด้าน และที่สำคัญที่เป็นหัวใจหลัก นั่นก็คือความก้าวหน้าของบุคลากร ปราชญ์ท่านกล่าวว่า การเปลี่ยนแปลงเป็นอยู่โดยนิจนิรันดร์เฉกเช่นเดียวกับบุคลากรสำนักวิทยาบริการ ที่ได้ร่วมกันสร้างสรรค์พัฒนาสำนักวิทยาบริการ ให้เป็นหน่วยงานที่มีคุณภาพ และมีชื่อเสียงอยู่ในปัจจุบันนั้น กำลังจะก้าวผ่านไปสร้างสรรค์ผลงาน ณ ที่ทำงานแห่งใหม่อย่างมั่นคงและเจริญก้าวหน้า คุณนงลักษณ์พุ่มม่วง 27 ปี นงผ่านผันดั่งวันก่อน เมื่อมาย้อนระลึกถึงซึ่งคุณค่า ทั้งร่วมสุข ร่วมทุกข์ คลุกเคล้ามา ผ่านเวลาทั้งร้ายดีและมีชัย คุณสุขสันต์พรหมบุญเรือง สุขสันต์มั่นคือครูผู้สอนสั่งเพื่อเพียงหวังศิษย์ก้าวหน้าผ่าวิถีสอนความรู้คู่คุณธรรมนำความดีศิษย์ได้ดีมีวิชาน่าภูมิใจ คุณสุภาวดีอาจพิรม ใครจะเหนื่อยใครจะท้อก็ช่างเขา เรียนรู้เอาพัฒนามาแก้ไข ปู่มุ่งมั่นฝ่าฟันไม่หวั่นใจ สู่เส้นชัยด้วยคุณธรรมนำความดี คุณรังรองอุปแสน แม้ยามสุขมีสุขก็สุขด้วย เอาใจช่วยรังรองผ่องสุขศรีมันฝึกฝนพัฒนาพาชีวี สร้างความดีประสบสุขทุกนิรันดร์ ขอขอบคุณบุคลากรทั้ง 4 ท่าน ที่ได้ช่วยพัฒนาหน่วยงานให้มีความเจริญก้าวหน้ามาจนถึงปัจจุบัน กลิ่นดอกไม้และแก่นจันทร์ไม่สามารถหอมหวนทวนลมได้ แต่กลิ่นแห่งเกียรติคุณ ความดีของสัตบุรุษสตรี สามารถจะหอมหวนทวนลมได้ฉันใด ผลงานความดีของบุคลากรทุกท่านเหล่านี้ จะเป็นความภาคภูมิใจ เป็นความประทับใจ ซึ่งจะอยู่ในความทรงจำของพวกเราชาวสำนักวิทยาบริการตลอดไป ไม่ลืมเลือน